สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอพระคาถาที่เป็นมงคลยิ่งต่อตัวท่าน ซึ่งก็คือคาถาบูชาพ่อแม่ที่ล่วงลับ คาถานี้เป็นคาถาโบราณที่สำหรับสวดท่องอุทิศบุญกุศลให้กับพ่อแม่ที่ล่วงลับยามเมื่อท่านออกไปทำบุญทำกุศล และก็เป็นสิ่งที่เชื่อถือสืบต่อกันมาว่าผู้ที่บูชาพ่อแม่จะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำ ในการสวดท่องพระคาถาบูชาพ่อแม่นี้ ขอให้ท่านตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และว่าต่อด้วยคาถาบูชาพ่อแม่สามจบ อิทังเมมาตาปิตุนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมมาตาปิตุนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมมาตาปิตุนัง โหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข คาถาสำหรับบูชาพ่อแม่ที่ล่วงลับนี้ สามารถสวดท่องอุทิศบุญกุศลให้กับท่านทั้งสอง ได้ทุกขณะเวลาที่ท่านทำบุญทำกุศล หรือสร้างทานบารมีในรูปแบบต่างๆ เช่น การไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลแก่ผู้ยากไร้ หรือการไปบริจาคผ้าขาวห่อศพ โลงศพตามมูลนิธิต่างๆ เพื่อสงเคราะห์แก่ศพไร้ญาติ การนำเสนอพระคาถานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาในบทอื่นๆ ที่จะเป็นทางเลือกในการประกอบการดำเนินชีวิต ให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค และเกิดความเจริญรุ่งเรือง การทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเป็นลางดีหรือลางร้าย เพื่อจะรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ